สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับพามาดูความใหญ่นะครับของ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ mu ห้าเจ็ด เดี๋ยวดูสัดส่วนครับ ก็ยังว่าแหละ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส นะครับ ก็เป็นตัวรุ่นพี่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับของอ่ารุ่น M ซึ่งไม่รวม เอ็ม หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด ก็เดี๋ยวดูขนาดตัวนะครับ แต่ต้องไม่ต้องเทียบเรื่องของอพละกำลังนะครับ มันคนละเรื่องเลยคนละไซส์ครับ เดี๋ยวพาดูความใหญ่ของ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด แต่โดยส่วนตัวผมขับทุกวันนะครับ เห็นทุกวันมันก็เอามาแรกๆก็ใหญ่อยู่ พักหลังๆก็ธรรมดา <laughs> ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ดูถ้าเทียบกันก็ สมมติว่าเราขับ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด ทุกวันเนี่ยมาขึ้นตัวนี้ก็ดูไม่ถนัดไปเลย ก็จะดูเล็กไปเลยนะครับ ตอนเอามาทีแรกก็รู้สึกว่าใหญ่ใหญ่มากๆ ก็ก็ยังว่าแหละครับ ขับทุกวันก็เห็นทุกวันเนาะความเคยชิน เดี๋ยวดูยางเขาก่อนครับ ก็ประมาณสามส่วนต่อหนึ่งส่วนนะครับ ยางหน้ายี่สิบสี่เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอ่าสิบสิบสามจุดหกยี่สิบสี่นะครับ มันจะใหญ่กว่าของ M เอ็ม เก้าแปด ประมาณเบอร์หนึ่งนะครับ อันนั้นมันจะเป็นสิบ สิบสองจุดหกยี่สิบสี่ ตัวนี้เป็นสิบสาม สิบสามจุดหกยี่สิบสี่ ก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณ นิดหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ นี่ดูยางก็เปลี่ยนทีมีร้องครับ <laughs> รุ่นนี้เปลี่ยนทีมีร้องครับ ก็ยางหลังก็จะสูงกว่ากันอยู่ประมาณมันยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกับสามสี่ ก็สูงครับ เอ็ม ยู ก็ก็ใหญ่ครับ ก็ใหญ่คานหน้าก็จะได้ในเรื่องของความที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ยางหน้าก็จะสูง ก็ถ้าดูลักษณะตัวรถถ้าเทียบเทียบเคียงก็กับหกสองก็จะสูสี แต่ว่าตัวยางหน้าแล้วก็คานหน้าก็จะใหญ่กว่า คานหน้าก็จะกว้างกว่าประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น เอ็ม หกสิบสอง ก็จะเป็นขอยี่สิบสองนะครับ คานหน้าก็จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ ก็เล็กเล็กกว่า เล็กกว่าตัวห้าเจ็ด แต่ก็ยังว่าครับหกสองก็จะขับสบายกว่า เพราะว่าคาร์ดระบบคาร์ดก็จะเป็นแบบ hydraulic shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถนะครับ แต่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะจะเป็นรถหนักครับ จะได้ในเรื่องของเอ่อน้ำหนักที่ดีกว่า แล้วก็เน้นไปทางงานไร่ซะมากกว่าครับ ส่วนตัวตัวหกสองก็เพิ่มน้ำหนักได้ แต่ก็ถ้าถามว่า เพิ่มก็ดีกว่าไม่เพิ่มครับ เพราะว่า หกสอง มันจะเป็นรถขนาดกลางที่แบบ ลุยได้ทั้งงานนาแล้วก็ งานไร่ครับ ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าถามว่าถ้าเสริมเหล็กเข้าไปก็ เหล็กถ่วงเข้าไปจะหนักเท่า เอ็ม ยู ไหมก็ยังไม่เท่าครับ เอ็ม ยู ก็จะหนักกว่า นะครับ เพราะหกสองมันจะออกแบบมาใช้ในงานไร่ กับงานนา นะครับ ถ้าถามว่าไปนาเป็นหลักเลยไหมก็ไม่ครับ ก็ก็ได้งานไร่ด้วย แต่ตัวนี้ก็ไปลงนาก็ไม่ไหวครับ มันน้ำหนักมันเยอะครับ ใบมีดก็ ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็สูสีครับสำหรับห้าเจ็ดกับหกสอง แต่มันต่างกันอยู่ประมาณเซนหนึ่งครับ ก็ยางหลังก็เท่ากัน ส่วน ระบบยกหางก็จะต่างกันตรงที่ อันนึงมี draft control ครับห้าเจ็ดจะมี draft control แต่หกสองจะไม่มี แล้วก็พวก แขนกลาง กับ เอ่อ แขนยกซ้ายขวาก็จะใหญ่กว่านิดนึงครับ ไม่ได้ต่างกันมาก นอกนั้นลักษณะก็คล้ายๆกัน แต่ว่าหกสองจะมีตัวซับแรงกระแทกนะครับ สำหรับอุปกรณ์ผานหลัง แต่เขาจะไม่มี draft หลังครับ สำหรับตัวหกสอง ก็ดีคนละแบบ อ่าลักษณะมันมันมันดีคนละอย่างครับ ก็ แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่หน้างาน ถ้า ชอบแบบความสบายความ ไม่เหนื่อยล้าในการขับมากก็หกสองก็จะตอบโจทย์มากกว่าครับ ส่วน เอ็ม ยู ก็จะ อ่าต้องเหยียบคลัตช์เนาะเดินหน้าถอยหลัง เพราะว่าเป็นคลัตช์แห้งแบบสองแผ่น ก็ สำหรับผมก็ไม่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 ได้ อ่าต่างกันมากนะ ระบบ พวกคลัตช์พวกนี้ก็มันแล้วแต่คนใช้อะเนาะ แต่อุปกรณ์ที่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เขาให้มา เขาจะให้อันที่ใหญ่กว่า ให้อุปอุปกรณ์เป็นเป็นใบยี่สิบหกแต่ว่า หกสองมันก็ยกผานได้เยอะกว่านะ แต่ว่าทำไมไม่รู้ว่าทำไมให้แค่ใบยี่สิบสี่ อ่าแต่ว่าถ้าถ้ามาซื้อเอาข้างนอกก็ใส่ได้เหมือนกัน หกสองก็แบกได้ครับ ตัวนี้แบกได้ แต่ว่าทางทางแบบศูนย์เนี่ยเขาจะไม่ให้ เขาจะให้แค่ใบยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ผานพวนจะใส่โครงเหลี่ยมก็ได้ สำหรับตัวห้าเจ็ด แต่ เอ หกสอง อาจจะยกได้เยอะกว่า อันนี้น่าจะประมาณยกผานถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโล ถ้าตัวหกสองจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูด้านหลังครับ จะสูงกว่าใหญ่กว่า เออ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวร้อยแปดผมไม่แน่ใจว่ารุ่นเก่าจะมีไหม แต่ว่ารุ่นใหม่เขาจะทำตัวโครงค้ำหลังคามาให้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นเลยตัวปัจจุบัน ก็จะเป็นตัว เอ็ม หกสิบสอง ก็จะมีมาเหมือนกัน ถ้าถ้าตัวถ้าตัวใหม่ๆมีมาเหมือนกัน ตัวปัจจุบันนะครับ แต่ว่ารุ่นก่อนไม่น่าจะมีสำหรับตัวตัว เอ็ม หกสิบสอง นะครับ คูโบต้าก็ออกแบบมาดี เพราะว่ามันเจอปัญหาอะไรไง เพราะว่าออกแบบมาแบบที่ไม่มีตัวค้ำ พอใช้ไปสักพักหนึ่งหลังคามันมันแตกครับ เพราะว่ามันสั่น สังเกตว่ารถรุ่นใหม่ๆหลังคาจะบางมาก จะบางกว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะครับ เขาเลยทำที่ค้ำหลังคามาให้ อ่า ลดแรงกระแทกจากการใช้งานครับ นี่อันนี้ก็แตกเหมือนกัน อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ กระแทกกับโครงตัวยูนะครับ แต่ว่าผมเห็น เอ็ม หกสิบสอง ก็ทำมาให้แล้วนะ รถตัวปัจจุบันทำมาแล้วแบบนี้เลย ก็รถช่วยได้เยอะครับ อ่า เอ็ม หกสิบสอง ถึงถึงมันจะไม่มีโครงตัวยู แต่ว่าหลังคามันบางไง เวลาเราใช้งานไปมันกระแทกก็แตกเหมือนกัน เออก็เขาก็ออกแบบมาดีครับ คูโบต้าก็ทำมาดีเหมือนกัน เพราะว่าคนที่เขาใช้งานไปก่อนมันเจอปัญหาไง ส่วนใหญ่มันเจอปัญหาคล้ายๆกัน เขาก็เลยน่าจะปรับปรับแก้มาใหม่ <laughs> ให้ให้ไม่มีให้มีตัวซับแรงกระแทกด้วยนะครับ ก็ล้อหน้าขยะขนาดใหญ่ครับ ล้อหลังก็ขอบสามสี่เลย จัดแบบเต็มๆ อย่างว่าละครับ ถ้าใหญ่ก็เรื่องน้ำมันก็ถ้าจะให้ประหยัดเหมือนรถเล็กก็เป็นไปไม่ได้ครับ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งยิ่งกินเยอะกว่า ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติครับ ส่วนเวียดหน้าผมว่า <laughs> ส่วนเวียดหน้าเดียวกันไม่ว่าหรอกอันเดียวกันเลย กระจังหน้าก็จะเปิดคล้ายๆกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่มาแบบจากโรงงานนะ อันนี้ <laughs> มันขาดครับ ก็สู้ในงานไล่ ตัวห้าเจ็ดก็จะเน้นไปทางบุกเบิกครับ ห้าเจ็ด แล้วแต่คนชอบครับ ชอบตัวหกสองก็จัดหกสองครับ ชอบห้าเจ็ดจัดห้าเจ็ด ราคาไม่ไม่ได้หนีกันมาก พอๆกัน ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะแพงกว่าหกสอง มันอาจจะแพงกว่าเพราะขนาดของความใหญ่ของรถ แต่ถ้าจอดเทียบๆกันก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าถ้าดูรายละเอียดลึกๆจริงๆก็มันก็มีบางชิ้นที่มันใหญ่กว่านะครับ คลิปนี้ก็พาดูสัดส่วนครับ ตัวนี้เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลัง สิบหก เกียร์ ตัวนี้เป็นเดินหน้า แปด เกียร์ เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบเกียร์ ก็ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่ที่ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า ตัว เอ็ม ยู กับตัวเนี้ย ตัวไหนวิ่งเร็วกว่า เดี๋ยวผมจะบอกแบบคร่าวๆนะครับ สำหรับตัว ห้าเจ็ด จะเป็นเป็นรถที่รอบเร็วมาก แต่มันจะเร็วในแค่รอบ อ่า เกียร์ ไฮหนึ่ง ไฮสอง อ่า รอบออกตัวจะเร็วมาก รอบต่ำๆเนี่ย พันห้านี่ กับตัวเนี้ย ตัวนี้เร็วกว่า แต่ว่าอันนี้จะเร็วในรอบที่แบบเราเหยียบรอบสูงๆ จะเร็วมาก แต่ถามว่าไอ้นี่เวลา เหยียบรอบสูงๆเร็วไหม เร็วครับ แต่ว่าเครื่องสั่นแรงมาก ถ้าแบบอัดอัดเข้าจริงๆนะครับ วิ่งก็เร็วเหมือนกัน วิ่งเร็วเหมือนกัน แต่อันนี้คือรอบมันจะดึงได้เยอะกว่า อ่า จะ รอบปลายๆจะเร็วกว่า แต่ว่าถ้าถ้าอัดใส่กันจริงๆ ผมว่า ก็สูสีนะ ตัวตัวนี้สองตัวครับ แต่รอบมันอาจจะเร็วเพราะรอบเกียร์นะครับสำหรับตัวร้อยแปดเพราะว่าเครื่องยนต์มันใหญ่กว่า อ่า ตัวห้าเจ็ดรอบรอบเฟืองมันจะมาเร็ว แต่ว่า เครื่องมันเล็กไง มันเลย เครื่องมันแบบ ถ้าเราใช้รอบสูงๆก็จะสั่น นะครับ เหมือนเหมือนเครื่องจะหลุดอ่ะเหยียบเหยียบรอบสุดๆนะครับ <laughs> ก็โดยสรุปก็ ก็เร็วทั้งคู่ครับ เร็วทั้งคู่ แต่รอบ ไอ้รอบต้นๆไอ้นี่รอบประมาณพันห้าถึงสองพันก็ไม่เร็วเท่าไหร่ แต่รอบ สองพันเจ็ด ไอ้สองพันห้าสองพันเจ็ดก็นี้จะเร็วเร็วมากๆ แต่อันนี้แค่รอบพันห้าก็เร็วแล้วครับ ยิ่งแกแกไฮหนึ่งไฮสองวิ่ง โอ้เร็วมาก สามสี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวพาดูมุมไกลๆ ในกล้องไม่ไม่แน่ใจว่าแต่ถามมันก็ใหญ่ ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใหญ่กว่ากันมาก <laughs> ใบมีดสองเมตรสามเซนกับสองเมตรสี่สิบเนี่ยสองเมตรสี่สิบ ร้อยแปด ประมาณนี้ครับผมพาชม ขนาดสัดส่วนนะครับ ร้อยแปดราคาก็อยู่ประมาณล้านหก นะครับ ไม่รวมไม้มีดล้านหกปลายๆนะครับ ถ้ารวมไม้มีดก็ตกไปล้านเจ็ดกว่านะครับล้านเจ็ดกว่า อันนี้ไม่รวมหางนะครับสำหรับตัวร้อยแปด ก็ ราคา ถ้าเทียบกับตัวเก้าแปดน่าจะต่างกันอยู่ประมาณสองแสนหน่อยๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้น ก็เลือกเอาครับ ชอบรุ่นไหนก็จัดตัวนั้นแหละ <laughs> ประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ